สวัสดีครับ พี ซี lover ดอท คอม วันนี้เราจะมานำเสนอฟรีโปรแกรมที่เอาไว้สำหรับเล่นเปียโนบนคอมพิวเตอร์นะครับ นั่นก็คือโปรแกรมที่มีชื่อว่า Video everyone Piano เวอร์ชัน สองจุดศูนย์ นะ โปรแกรมนี้เป็นโปรแกรมที่ ใช้จำลองนะครับคีย์บอร์ดนะครับ คีย์บอร์ดที่เราใช้กันอยู่เนี่ยนะครับ มันจะมี layout ของคีย์บอร์ดอยู่เห็นไหมครับบนเนี้ยว่า คีย์บอร์ดแต่ละตัวแต่ละคีย์เนี่ยเอาไว้ใช้กดคีย์อะไรนะครับ โดยตัวโน้ตจะถูกแทนที่ด้วย จำนวนตัวเลขนะครับ ก็คือโดเรมีฟาซอลลาทีโด ก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับ แล้วก็เจ็ด นั่นเองนะครับ ก็คือ จะมีคีย์ครบทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคีย์สูง คีย์กลาง หรือว่าคีย์ต่ำนะครับ คุณก็จะดูปุ่มได้ตรงนี้ก็คือถ้ามีจุดข้างบนก็คือคีย์สูง อย่างนี้นะครับ อันนี้คือสูง อันนี้คือ คีย์กลาง นะครับ คีย์ธรรมดา อันนี้ก็ถ้ามีจุดข้างล่างคือคีย์เสียงต่ำ นะครับ ก็คือเรียกว่าสามารถ mapping คีย์เปียโนได้ทั้งหมดนะครับ แล้วคุณภาพเสียงที่ที่ได้ออกมาเนี่ยนะครับ มันค่อนข้างที่จะดี คือมันเหมือนกับว่ามันเป็น บันทึกออกมาจากเปียโนคุณภาพดีจริงๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยโปรแกรมเนี่ยจะทำให้คุณสามารถที่จะ เล่นเล่นเปียโนนะครับ เล่นดนตรีได้เองนะครับ โดยโดยไม่จำเป็นที่จะต้องมีเปียโนหลังใหญ่ๆอยู่ที่บ้านนะครับ แล้วก็มันจะมีฟีเจอร์พิเศษก็คือมันจะมีความสามารถในการบันทึกเสียงได้ด้วยนะครับ โดยการกดปุ่มตัวนี้นะครับ มันก็จะบันทึกเสียงด้วย อ่ะเดี๋ยวผมจะลองด้วยฝีมืออันแยบยลของผมนะครับ เป็นเซียนเปียโนเลย เดี๋ยวจะลองเล่นให้ดู <laughs> อะไรผิดแล้ว <laughs> แยบยลมาก <laughs> ประมาณนี้นะครับ ก็คือเวลาเล่นเนี่ย อ่า มันจะมีปัญหาอยู่นิดนึง เวลาที่เรากด อ่า อ่ะ อย่าพึ่งสิจ๊ะ ใจเย็นๆ เวลาที่เรากดเมโลดี้นะครับ กับ อ่า กับ กับคีย์พร้อมกันนะครับ มันจะ มันจะไม่สามารถที่จะกดพร้อมกันได้ คือคุณต้องกด คุณ คือคุณต้องกดคีย์ก่อนนะครับ แล้วก็ แล้วก็ค่อยกดเมโลดี้ตามนะครับ เหมือนกับการเล่นเปียโนทั่วไป นะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่กดพร้อมกันเนี่ย มัน มันจะมี error บ้างนะครับ แต่ก็ไม่ ไม่บ่อยครั้งนักนะครับ นะครับ ก็ถือว่าเป็น เป็น เป็นอีกหนึ่งโปรแกรมที่ดีมากเลยทีเดียวนะครับ ถ้าคุณต้องการที่จะฝึกเล่นเปียโนนะครับ หรือว่าต้องการ ดนตรีนะครับ เล่น เล่นดนตรีเงี้ย เล่นคีย์อย่างเงี้ย เล่น เล่นเปียโนเงี้ย แต่ว่า เออ คุณไม่มีเปียโนอยู่ที่บ้านเนี่ยนะครับ คุณก็สามารถใช้โปรแกรมนี้ในการบันทึกเสียง แล้วก็เอาไฟล์เนี่ยไปใช้ได้นะครับ แล้วก็มันจะมีตัวปรับแต่งอีกหลายอย่างนะครับ ซึ่ง ซึ่งความรู้ของผมเนี่ยมัน มัน มันไปไม่ถึงจุดนั้นนะครับ มันไปไม่ถึงจุดที่ว่า เอ้ย คุณจะปรับแต่งคีย์เปียโนยังไงอะไรยังไงนะครับ ก็อยากให้คุณลองเอาไปเล่นดูนะครับ โปรแกรมนี้โหลดฟรีนะครับ โหลดได้ที่ไหน นะครับ โหลดได้ที่นี่เลยครับ นี่ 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 ฟรีแวร์ ดอท พี ซี เลเวอร์ ดอท คอม นะครับ ถ้าคุณเปิดมาแล้วหาไม่เจอก็ให้คุณมา search ตรงนี้ เลื่อนลงมาด้านล่างนิดหนึ่งนะครับ เป็นพิมพ์คำว่า everyone นะครับ everyone Piano อ่ะ ไม่ <laughs> อย่าลองพิมพ์คำว่า everyone เฉยๆ อ่ะ คุณก็จะเจอ everyone Piano นะครับ คุณก็สามารถคลิกที่ชื่อนะครับ แล้วก็ไปดาวน์โหลดนะครับ ตรงนี้ได้นะครับ ตรงนี้ นี่ นี่ นี่นะครับ คลิกตรงนี้แล้วก็คุณก็จะ อ่า สามารถที่จะเข้าไปดาวน์โหลดไฟล์โปรแกรมนี้ได้มาใช้ฟรีนะครับ เป็นฟรีแวร์ถูกต้องลิขสิทธิ์ทุกอย่างนะครับ ไม่ต้องห่วง อ่านะครับ สำหรับการรีวิววันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวเปิดเล่นกันสิ ที่บันทึกไปเมื่อกี้ แหม จะโชว์ซะหน่อยกดผิดซะงั้นนะ เดี๋ยวนะ อยู่ไหน อันนี้ โอเค ต้องเลิกบันทึกก่อน แล้วก็กด play คุณภาพเสียงโอเคมากนะครับ ดีมาก มันก็จะได้เป็นไฟล์มาเก็บไว้ในโฟลเดอร์ Document อืม โอเค ก็ลองมาดูอ้าว มัน <laughs> มันยังเล่นไม่จบ <laughs> โอเค โอเค พอ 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 พอโอ้ ไม่ไหวแล้วครับ <laughs> อันนี้ก็คือผมใช้แบบวิธีการจำตัวโน้ตเป็นคีย์นะครับ เป็นคีย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ครับ ในหนังสือ อ่า ในหนังสือเล่นคีย์บอร์ด คีย์บอร์ดหรือเปียโนเบื้อง เบื้องต้นเนี่ย เขาจะสอนแบบนี้นะครับ เพราะว่ามันจะจำง่ายกว่าการจำโดเรมีฟาซอลลาซีโดนะครับ แต่ก็แล้วแต่ครับ แล้วแต่คนนะ ก็คือ อ่า ถ้าเชี่ยวชาญแล้วเขาก็จะจำเป็นโน้ตนะครับ ถ้ามือใหม่ก็จะจำเป็นตัวเลขนะครับ ซึ่งมันเข้าทางกับผมเลย แต่ว่าเนื่องจากไม่ได้เล่นมานานแล้ว ผมก็ลืมโน้ตลืมอะไรไปหมดแล้วนะครับ ก็ถ้าคุณกำลังหาโปรแกรมแบบนี้นะครับ ก็เชิญดาวน์โหลดได้เลยครับ อ่ะ ไปจริงๆแล้วครับ สวัสดีครับ